ชีวิตทุ่มด้วยจิตใจ สู้ไม่มีเงื่อนไข ขอแค่ให้ได้มา ให้รู้กันไปว่าใครเหนือกว่า จะรอเวลาไม่มีท้อ
เชิญ ฉันไม่นึกเลยนะ ว่าพวกเธอเนี่ยจะเนรคุณได้ขนาดเนี้ย
แอลจำเป็นต้องทำตามมติของที่ประชุมค่ะ
มติบ้าบออะไรล่ะฮะ
น้ำ เชิญนั่งก่อนนะครับเชิญครับ
คืองี้ครับ เราก็ทำงานกันมานานแล้วนะครับ คุณก็ทำงานให้เรา เราก็ให้เงินเดือนคุณ ต่างฝ่ายก็ต่างได้ประโยชน์ เหมือนน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าไงครับ แต่ว่าวันนี้ทุกคนก็น่าจะรู้นะครับ ว่าเศรษฐกิจก็ไม่ค่อยจะดียอดขายเราเนี่ยตกไปกว่าครึ่งเลยนะครับ
เรื่องนั้นทางเราก็รู้กันมานานแล้วครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เรามาตกลงกันเลยดีกว่าว่าทางบริษัทจะจ่ายเงินเดือนกับโบนัสให้เรายังไง
ใช่ครับ
ต่อไปหากมีอะไรก็คุยกับผมได้เลยนะครับพวกเราก็เหมือนเป็นพี่น้องกันอยู่แล้ว
ใช่ครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับ
ใช่ครับ
<laughs> เชิญเลยครับ
ดูสิ พี่รุธกับพี่พีเนี่ย ถือโอกาสหาเสียงกับคนพวกนี้ซะเลย
ในสถานการณ์แบบนี้นกว่าเราสร้างมิตรดีกว่าสร้างศัตรูนะคะ อีกอย่างพนักงานพวกนั้นน่ะมันก็มีสิทธิ์ต่อรองกับเราด้วย
พอที
เอ้า